ผมเรียนดีพ่อก็ว่า ผมเรียนแย่พ่อก็ด่า ผมต้องทำยังไงถึงจะถูกใจพ่อ
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะคนอย่างแกไม่มีวันทำให้ฉันพอใจได้หรอก
ทำไมล่ะพ่อ ผมถามจริงๆนะ ผมใช่ลูกพ่อหรือเปล่าอ่ะ ผมพยายามทำดีทุกอย่าง แต่พ่อก็ไม่เคยเห็นในสิ่งที่ผมทำเลย พ่อไม่เคยรักผมเลย ตั้งแต่ผมจำความได้ พ่อเคยพูดจาดีๆกับผมสักครั้งยัง ไม่เคยเลย พ่อแต่ด่าผม ดูถูกผม ทุบตีผมอยู่ตลอดเวลา ผมถามจริงๆนะ ผมต้องทำยังไงอ่ะ พ่อถึงจะรักผมเหมือนที่พ่อคนอื่นเขารักลูกกันนะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เพราะกูไม่มีวันที่จะรักมึง
ได้ งั้นผมจะไปจากบ้านหลังนี้